สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณแอนนาบาทาไร้เงา ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มพลังบวก โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า แม้เวลาจะผ่านไปขนาดไหน ก็ยังแหลต่อเหมือนเดิม โดยนายชัยพลได้บอกว่า อย่าคิดนะว่าลุงคนนั้นได้เปลี่ยนไป ลุงพลยังเป็นลุงพลคนเดิม เป็นคนเดิมที่พูดจาตรงไปตรงมา เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ว่าเวลามันจะผ่านไปนานสักแค่ไหน ลุงพลยังเชื่อมั่นและก็ยึดมั่น ในการทำความดี ทำเพื่อผู้อื่นเสมอ ทำเถอะครับ ทำเพื่อผู้อื่นให้มากๆมันเป็นความสุขทางใจ และผมก็เชื่อว่ายูทูบเบอร์ ที่อยู่บ้านของลุงพล ต้องทำได้ ลุงพลจะเป็นตัวขับเคลื่อน ทำทุกอย่างให้พวกเรานั้นได้เห็น เป็นตัวอย่างที่ดีงามต่อไป หลังจากโพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ขนาดตบรูปผบ.ตร.ไป หยกหยก ยังกล้าที่จะลบคลิป ช่วงนั้นออกแล้วแหลต่อว่า จะฟ้องสื่อคนที่เอาคลิปไปลง โดยบอกว่าแกไม่ได้ตบอีก ทำไมกล้าพูดออกมาได้ ไม่อายปากว่าแกเป็นคนตรงไปตรงมา เชื่อมั่นในความดี แกก็คือคนเดิมที่โกหกและต่อได้ ตลอดเวลา ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปแค่ไหน มากกว่า หวังว่าถึงตอนนั้นคงจะไม่มีใคร งัดมุกออกมาแก้ต่าง ทางแกนะ ว่าแกเป็นผู้ป่วยทางจิต ถ้าเป็นบุคคลสองบุคลิกนะ ตู่เชื่อ ไม่ต้องบอกคนเขา เขาก็ดูออกทั้งประเทศ มันจนมุมจำนนด้วยหลักฐานแน่นอน แต่กลัวเหลือเกินกลัวสวมบทคนป่วย ทางประสาท มีปัญหาทางจิตทำอะไรลงไป โดยไม่รู้สึกตัว อย่ามาบอกเราเลยว่าอย่ามาแถถลาย ใช้วิธีนี้หนีโทษประหารนะ ช็อตนี้ล่ะที่คนตกหลุมพราง พูดน่าสงสารโดนใส่ร้าย ไม่ทันแล้วฮ่าฮ่าฮ่า ขนาดแค่อยู่บ้านก็แต่งตัวเต็มยศ ขนาดนี้เลยเหรอ หนาวแอร์เหรอ นี่ล่ะนะประสบการณ์ที่เคยมีแอร์ในครั้งแรก ในชีวิตมันก็จะหนาว เวลาที่จะอ้อน FC ก็จะทำหน้าแบบนี้ ลุงฉันเป็นคนดี ช่วงออกคลิปบ่อยแต่ก่อนบอกว่า ไม่ชอบออกสื่อ แต่เดี๋ยวนี้ 24 ชั่วโมงคงไม่ ทำเพื่อคนอื่นแกทำอะไรบ้างในแต่ละวัน พูดไม่อายปากตัวเองเลยนะ ตู่ขำ ไอ้นี่สุดมนุษย์จริงๆ 108 พันเหลี่ยมงัดออกมาใช้ แต่คนขำ เหลี่ยมสุดท้าย ทำเพื่อให้คนเอาแบบอย่างทำไมมึงกล้าพูดไอ้พวย ให้คนเอาแบบอย่าง แสดงจนลืมว่าตัวเองกระทำอย่างโหดร้ายกับเด็ก สัตว์ตัวนี้ ยังให้ค่าว่าเป็นมนุษย์อีกหรือ อย่าหลงคารมมันอย่างเด็ดขาด เวลาทำให้เรารู้จักคนนี้มากพอแล้ว คนกำลังเป็นผู้ต้องหา จะโกหกหน้าตาย คิดถึงน้องที่ตายไปให้มากๆเฮ้ออะไรของมันหนอ หลงมัวเมา ในสิ่งที่หลั่งไหลมาเทมาจนหน้ามืดหูตามัว ลืมแม้ตัวตนว่าทำอะไรมาบ้าง ในอดีตคงอยากได้เงินแบบนี้ไปตลอดชาติเลยมั้ง ที่บ้านมีกระจกไหม ส่องดูตัวเองนำเด้อขำฮ่าฮ่าฮ่า พ่อคนดีฮ่าฮ่าฮ่าขำกริ้ง ดีดี เฮ้อ ตายตายป่านนี้ยังไม่รู้ตัวเองอีกว่าคือมารสังคม ถ้าแบบมึงเป็นคนดีในโลกนี้คงไม่มีคนชั่ว สงสัยเครียดหนักถึงได้เพ้อ อยากรู้ว่าถ้าศาลตัดสินว่า ผิด ยูทูบเบอร์กับ FC ข้างจำเลยมันจะช่วยยังไง สงสัยจะช่วยติดคุกแทน นึกถึงตอนที่ฆาตกรไม่มีฝาบ้านนะ ตอนนี้เห็นมันพูดอะไรแล้ว สมเพชมันจังเลย คนเดิมคนดีที่ไม่เคยพูดความจริง แม้แต่ครั้งเดียว ฮ่าฮ่าฮ่า คนดีแถให้ตลอดไปนะ เห็นตั้งแต่แรกๆกินกินไม่แบ่งปัน กินกินเต้นเต้น ฮ่าฮ่าฮ่า แถให้สุด แล้วไปหยุดอยู่ที่คุกนะ วันวันนั่งขอทานแดกเปลี่ยนไปขนาดนั้นยังบอกว่าตัวเองเหมือนเดิม แกคิดว่าคนอื่นเขามองไม่ออกเหรอวะ เวลาจะผ่านไปแค่ไหน ก็ติดเหมือนเดิม พูดด้วยร้องไห้ด้วยนะ มันจะได้สมบทบาท คงรู้สึกหนาวถึงไขสันหลัง อยู่เงียบไม่ได้ มันประสาทไม่ดีจริงๆเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ทำเป็นละครน้ำเน่า เวลาจะทำอะไรต้องมีการอัดคลิป อย่ามาตีหน้าเศร้า ทำให้สงสาร มีแต่พวกโง่ๆทั้งนั้นที่คิดสงสาร โลกเหล่านี้พัฒนาไปไกลถึงขั้น ให้ขอทานได้ออกทีวีแล้วหรอ คนเดิมหาอะไรที่บอกว่า พูดตรงไปตรงมา ทุย แค่พูดความจริงไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน ก็ได้ถุยตรงนี้แหละ แกแหลต่อเลยว่ะ ผู้ต้องหาได้โล่เลยสิ มันควรต้องเป็นจำเลยแล้วมั้ง สงสัยสงสัยฮ่าฮ่าฮ่า คนดีจริงต้องมีคนอื่นเขาบอกไม่ใช่บอกใครต่อใครว่าตัวเองเป็นคนดีนะ มันยังหน้าด้านไม่เลิก ชัยพวยมึงแยกไม่ออกระหว่างคนดีกับคนน่าสมเพชใช่ไหม ยังเป็นผู้ต้องหาฆาตกรรมเหมือนเดิมใช่ไหม มันหลอน จนไปไม่เป็นฮ่าฮ่าฮ่า ปล่อยให้มันทำสิ่ง ที่มันต้องการเถอะ อีกไม่กี่วันมันก็จะไม่มีเวลาได้ทำอะไรอีกแล้วเพราะมันต้อง จะได้เตรียม เข้ารานจุดจุดจุด ทำแล้วรวยทำไป มีเงินแล้วทำอะไรก็ได้ ทำแล้วติดคุกก็ช่วยไม่ได้ คนดีคดีเพียบฮ่าฮ่าฮ่า คนดีจริงเขาไม่อวยตัวเองหรอกมีแต่บ้าเท่านั้นแหละที่ชอบอวยตัวเองฮ่าฮ่าฮ่า